แม้โรงเรียนแพทย์ในสยามจะตั้งขึ้นมากว่า 30 ปีแล้ว แต่การสาธารณสุขของประเทศยังคงเป็นปัญหา ในปีพุทธศักราช 2458 กรมสาธารณสุขไทยจึงร่วมมือกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ เริ่มโครงการสำรวจและปราบปรามโรคพยาธิปากขอที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนกตัดสินพระทัยไปเรียนวิชาแพทย์ในปีพุทธศักราช 2459 ท่านทรงสนพระทัยด้านการสาธารณสุขไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ทรงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งขณะนั้นมีหลักสูตรใหม่คือ สาธารณสุข เมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นปรีคลินิก ทรงพักการเรียนแพทย์ชั่วคราว เพื่อไปเรียนสาธารณสุขเป็นเวลา1 ปีที่ School for Health Officer มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พร้อมกับทำวิจัยด้านสุขาภิบาลของเมืองกลอสเตอร์ ชื่อ A Sanitary Survey of the City of Gloucester, Massachusetts 1921 ทรงศึกษาทุกแง่ทุกมุมของเมือง มีภาพถ่ายแสดงบ้านเมืองที่สะอาด และบริเวณที่มีท่อระบายของเสียออกสู่ทะเล มีแผนที่ประกอบอย่างสมบูรณ์ การศึกษาครั้งนั้นก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเมืองอย่างยิ่งในเวลาต่อมา ขณะที่ทรงศึกษาอยู่ ทรงวางแผนพัฒนาสาธารณสุขของประเทศไปด้วย โดยพระราชทานทุนส่วนพระองค์ แก่นายแพทย์เฉลิมพรหมมาศ และนายแพทย์สวัสดิ์แดงสว่าง ให้ไปเรียนสาธารณสุขที่มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ กระทั่งกลับมาตั้งคณะสาธารณสุขศาสตร์แห่งแรกของประเทศเป็นผลสำเร็จ ในปีพุทธศักราช 2466 เกิดความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ เรื่องปรับปรุงการศึกษาแพทยศาสตร์ สมเด็จพระบรมราชชนกทรงช่วยเหลือทุกด้าน เพื่อให้ข้อตกลงเป็นผลสำเร็จ หนึ่งในข้อตกลงคือ การสร้างอาคารในโรงพยาบาลศิริราชเพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะกับการเป็นโรงเรียนแพทย์ ในฐานะประธานบริหารโรงพยาบาล ทรงวางผังหอผู้ป่วย ให้ด้านกว้างของอาคารอยู่ในแนวตะวันออกและตะวันตก เพื่อที่จะเลี่ยงแดดร้อนในเวลาบ่าย ทรงขอพระราชทานเงินจากสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชมารดา สร้างระบบน้ำประปาของโรงพยาบาลศิริราช สร้างท่อระบายน้ำเสียที่ทรงวางผังด้วยพระองค์เอง และให้ปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา พระราชประสงค์ที่จะพัฒนางานสาธารณสุขมีอย่างต่อเนื่อง ทรงวางโครงการปรับปรุงโรงพยาบาลวชิระพยาบาลให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาของกรมสาธารณสุข ทรงนิพนธ์เรื่องโรคทูเบอร์คิโลซิส พิมพ์ในเอกสารสาธารณสุขฉบับที่ 1 ทรงช่วยกรมสาธารณสุขในการอบรมข้าราชการ2 ครั้ง ครั้งแรกทรงสอนวิชาปฏิบัติการสุขาภิบาล ครั้งที่2ทรงปาฐกถาเรื่องธาตุปัจจัยในการสาธารณสุขและเรื่องคิดเป็นจำนวน ปาฐกถาเรื่องคิดเป็นจำนวน ทรงแสดงให้เห็นความสำคัญของการสาธารณสุข กล่าวคือ ถ้าได้จัดการสาธารณสุขดีแล้ว ความเจ็บป่วยของพลเมืองจะลดน้อยลง เพราะมีหลายโรคที่ควรจะป้องกันได้ ผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคเหล่านี้ต้องเสียกำลังแรงงาน ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล เมื่อนำมาคิดเป็นจำนวนเงิน ทำให้ประเทศชาติต้องสูญเสียทางเศรษฐกิจไปมิใช่น้อย เวลาผ่านไปกว่าศตวรรษ โรงพยาบาลศิริราชเจริญก้าวหน้าขึ้น มีการก่อสร้างอาคารหลายหลัง บางหลังจำเป็นต้องสร้างทับท่อระบายน้ำเดิม มีการอุดตัน เมื่อฝนตกหนักจะเกิดน้ำท่วมขังและเน่าเสีย ด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงหาวิธีแก้ไขโดยพระราชทาน โครงการระบายน้ำเพื่อขจัดปัญหาน้ำท่วมบริเวณโรงพยาบาลศิริราชในพระราชดำริ ทรงสืบสานพระราชกรณียกิจต่อจากสมเด็จพระบรมราชชนกในการจัดการด้านสุขาภิบาล ด้วยการสร้างถนนยกระดับหน้าตึกอำนวยการเพื่อไม่ให้น้ำท่วมถึง ขุดลอกและทำท่อระบายน้ำใหม่ ขุดบ่อพักน้ำ สร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย และบ่อสูบน้ำที่บำบัดแล้วระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ศิริราชในวันนี้มีการบริหารจัดการด้านสุขาภิบาลอย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะด้านการบำบัดน้ำเสีย
งานบำบัดน้ำเสียคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2520 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการบำบัดน้ำเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยให้มีคุณภาพไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้ดูแลและรับผิดชอบระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลศิริราชและของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณปริมาณน้ำเสียรวมที่ดำเนินการบำบัดต่อวันมากกว่า 8,000 ลูกบาศก์เมตรและใน 10 เดือนที่ผ่านมาเราสามารถลดค่า BOD ให้คงเหลือแค่ 3.8 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งค่า BOD ที่เรากำหนดไว้เนี่ยจะต้องไม่เกิน 10 มิลลิกรัมต่อลิตร ในปี 2563 งานบำบัดน้ำเสียได้รับรางวัลอาคารราชการต้นแบบด้านการจัดการน้ำเสียจากกรมควบคุมมลพิษ และยังได้ดำเนินการด้าน งานกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยการสนับสนุน และตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพน้ำให้กับโครงการพัฒนาคูคลองในเขตบางกอกน้อย และยังได้ดำเนินการจัดสร้างระบบบำบัดน้ำเสียให้กับโครงการคลองโคนโกกีน อันนี้เราได้ร่วมกับอบต.คลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม
ผลของการวางรากฐานและสนับสนุนงานสาธารณสุขในทุกด้านของสมเด็จพระบรมราชชนก แสดงให้เห็นถึงสายพระเนตรที่กว้างไกล มองเห็นปัญหาของประเทศในระดับฐานราก และตั้งพระทัยมั่นช่วยแก้ปัญหาจนเป็นผลสำเร็จ อันเป็นคุณประโยชน์ยิ่งทำให้การสาธารณสุขของประเทศไทยเจริญก้าวหน้าตราบปัจจุบัน